ว่าเป็นประเด็น ใหญ่
อืม
แล้วก็อาจจะเป็นประเด็นระดับชาติขึ้นมา
อืม
ก็คือเรื่องของก่อนหน้านี้รัฐบาลไทย
ครับ
ก็ส่งชาวอุยกูร์กลับที่ประเทศจีนก็มีทั้งฝั่งที่สนับสนุนแล้วก็เห็นด้วยกับรัฐบาลไทยแบบส่งไปเถอะ
ครับ
ก็คือในเมื่อประเทศที่3น่ะหรือว่าประเทศมหาอำนาจที่บอกว่าอยากจะช่วยเหลือก็ไม่มีใครรับเลย
อืม
ให้เขาอยู่ที่บ้านเราก็ถูกขังจนตายให้เขากลับไปอยู่ที่จีนเพื่อไปอยู่กับครอบครัวเขาจะดีกว่าไหม
ครับ
แต่ว่าในมุมมองของบางคนก็มองว่าส่งเขาไปตายมากกว่า
อืม
คือจีนจะรับเขาดูแลแล้วก็เป็นมิตรอย่างที่เขาเหมือนกับว่าบอกกับเราจริงหรือไม่จริงอย่างไร
ครับ
แต่ปรากฏว่าค่ะคุณผู้ชมคะสหรัฐอเมริกาออกมา action เรื่องนี้
อืม
ก็คือจะมีการถอนวีซ่าค่ะ เจ้าหน้าที่รัฐของไทยที่มีส่วนในการส่งชาวอุยกูร์กลับจีน
อืม
หลายคนเลยนะคะ
ครับ
แต่ว่าในแถลงการของสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ได้ระบุไงว่าชื่อเจ้าหน้าที่
อืม
ภาครัฐของไทยรัฐบาลไทยเนี่ยที่จะถูกถอนวีซ่าออกเนี่ยมีใครกันบ้าง
ครับ คือเราเนี่ยอยู่ในวังวนถ้าเอาภาษาแบบนี้คือเราอยู่กลางเขาควายอะ
คือไม่รู้จะไปทางไหน
มหาอำนาจอะ
ใช่
ซ้าย อเมริกาขวาจีนอย่างเงี้ยนะฮะเวลาเราไป
ค่ะขวาจีน
take action ยังไงปุ๊บอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีปฏิกิริยาอะไรแล้วเราเป็นประเทศเล็กๆอย่างเงี้ยแต่กรณีของอุยกูร์เนี่ยนะครับคือดั้งเดิมในอดีตเนี่ยก็เป็นเรื่องของปัญหาสิทธิมนุษยชน
ผิด ค่ะ ค่ะ
ที่เขาเลยต้องหลบหนีเข้ามา แล้วรัฐบาลก็บอกว่าจีนก็พยายามจะยืนยันเรื่องของการดูแลตามหลักสิทธิมนุษยชนนะฮะไทยเองก็ไม่ใช่ว่าขอมาปุ๊บจะส่งปั๊บอะไรแบบเนี้ย
ก็ไปสำรวจ
ก็ไปสำรวจไปอะไรกันมา
ทำสัญญากัน
แล้วที่ผ่านมามาอยู่เมืองไทยหลายปีมากก็มี
ค่ะ เป็น10 ปีไหมคะ
เป็น10 ปีหลายประเทศรัฐบาลบอกเขาก็ไม่เอาอะ
ค่ะ
แบบนี้นะครับนี่ฮะเป็นรายงานจากสื่อต่างประเทศที่อ้างคำแถลงของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐประกาศคว่ำบาตรอย่างที่คุณเอบอกไปคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ไทยด้วยกันยังไงครับระงับวีซ่า
ค่ะ
นะครับเพราะสหรัฐบอกกำลังต่อสู้กับความพยายามของจีนที่จะกดดันรัฐบาลชาติต่างๆส่งตัวชาวอุยกูร์และกลุ่มคนอื่นๆกลับไปยังจีน สหรัฐบอกพวกเขาเนี่ยตกเป็นเหยื่อการทรมานและการบังคับสูญหาย อย่างไรก็ตามก็ยังไม่ได้ระบุชื่อนะครับว่าใครโดนบ้าง มีประเด็นหนึ่งที่สื่อต่างประเทศอย่างรอยเตอร์สเนี่ยรายงานว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ทั้งแคนาดาทั้งสหรัฐ ก็เสนอ ที่ที่ให้ชาวอุยกูร์ 48 คนได้โยกย้ายเข้าไปอยู่แต่เขาบอกทางการไทยปฏิเสธ เนื่องจากเกรงว่าจะสร้างความขุ่นเคืองแก่จีน อันนี้ต้องฟังดีๆนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลจากต่างประเทศนะครับเพราะก่อนหน้านี้รัฐบาลไทยก็ยืนยันข้อมูลมาว่ายังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ ว่าเสนอไปแล้วในประเทศที่3นะแต่ว่าไม่มีประเทศไหนที่จะรับชาวอุยกูร์ไปอยู่เลย
มีบางประเทศเท่านั้นมีตุรกีแคนาดามั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
รายงานของรอยเตอร์สระบุว่ามันไม่ใช่แค่สหรัฐบอกสัปดาห์นี้รัฐสภายุโรปจะมีการประณามไทยเกี่ยวกับ ที่ส่งอุยกูร์กลับไปเนี่ย เรียกร้องให้ EU ใช้การเจรจาข้อตกลงการค้าเสรีเป็นเครื่องงัดข้อให้หยุดความเคลื่อนไหวนี้หมายถึงว่าเอาเรื่องของเศรษฐกิจการค้าเสรีมาต่อรอง แต่ก็มีรายงานว่ารัฐบาลไทยได้โต้กลับไปเมื่อวานนี้นะครับเพื่อยืนยันว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยทำตามหลักสิทธิมนุษยชนและได้รับคำมั่นจากจีนคือเช็คเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เกี่ยวกับความปลอดภัยของอุยกูร์และไทยเดินหน้าติดตามความเป็นอยู่ของคนกลุ่มนี้นะครับ
อืม
นะฮะขณะเดียวกันเราพยายามจะตรวจสอบวันนี้ผมคุยไปยังโฆษกรัฐบาลนะคุณจิรายุห่วงทรัพย์รัฐบาลเองมอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเป็นผู้ชี้แจงเรื่องนี้นะฮะ
ค่ะ
คุณรัชชาลีจันทร์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศได้โพสต์ผ่านทาง Facebook ครับ
ค่ะ
เขาก็ยกภาพข่าวจากรอยเตอร์สขึ้นมาประกอบเลย
อืม
ชี้เห็นแบบนี้ครับ บอกว่าให้ดูในคอมเมนต์แล้วกันแล้วจะรู้ว่าคนส่วนใหญ่รู้สึกยังไงกับสหรัฐ
ค่ะ คือ เขาบอกว่าคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ด้วยนะ
เป็นเอกฉันท์
ว่าคนที่อยู่ในคอมเมนต์เนี่ยเขารู้สึกอย่างไรกันบ้างกับสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะในเรื่องของสิทธิมนุษยชนคือหลายคนเขากังขาว่าเอาอะไรไปว่าคนอื่นเขา คือสหรัฐเอาอะไรไปว่าคนอื่นเขา
เพราะมันมีหลายต่อหลายเหตุการณ์ใช่ไหม
เรื่องสิทธิมนุษยชนก่อนหน้านี้ก็มีการแบบว่าขับไล่
ครับ
คนที่เหมือนกับลี้ภัยเข้ามาประเทศตัวเองออกไปจำนวนมากแบบนี้
หรือแม้แต่กระทั่งการใช้กำลังอาวุธอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะแล้วก็คิดว่าใครจะสะใจกับเรื่องนี้ น่าจะไม่ได้สนใจหรือว่าเคารพหลักของสิทธิมนุษยชนจริงๆ
ครับ
เมื่อเทียบกับสิ่งที่สหรัฐทำในเรื่องนี้ก็ขอยืนยันในแง่มนุษยธรรมสิ่งที่รัฐบาลตัดสินใจทำนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วการตัดสินใจเรื่องนี้บนหลักการมนุษยธรรมเพราะว่าเราไม่อยากจะขังเขาต่อไปโดยจีนเขามีหนังสือค่ะซึ่งมันเป็นหนังสือคำรับรองในการ ของทางการนะคะต่อสวัสดิภาพของคนเหล่านี้แล้วซึ่งไทยก็ต้องถือตามนั้นไม่สามารถจะไปบอกได้ว่าเราไม่เชื่อคำพูดของเขาได้เรื่องนี้ไม่ว่าจะตัดสินใจอย่างไรก็ต้องมีผลกระทบตามมาต่อไทยทั้งนั้นเลยนอกจากจะเลือกขังพวกเขาต่อไปให้เขาตายในคุก รัฐบาลเนี่ยไม่ต้องการที่จะทำอะไรที่ไร้มนุษยธรรมแบบนั้นส่วนประเด็นที่มีการระบุว่ามีหลายประเทศที่จะรับชาวอุยกูร์ไปก็คือชี้แจงผ่านทางเพจทูตนอกแถวมาแล้ว
ครับ
ว่าแม้จะมีประเทศเหล่านั้นแต่เขาก็ไม่ได้มีความแน่วแน่
อืม
ที่จะรับไปอย่างจริงจังนะคะ
ครับ
การดำเนินการน่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายและไทยเองก็อาจจะเผชิญกับการตอบโต้ของจีน
ครับ
ซ้ายก็ไม่ได้ขวาก็ไม่ได้
อืม ฮะ
ทีนี้ค่ะทางด้านของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมถึงคณะเขาก็มีกำหนดนะคะว่าจะเดินทางไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีนก็จะไปเยี่ยมชาวอุยกูร์ค่ะอยู่ในมณฑลเซียงเจียงนะคะซึ่งก็จะไปวันที่
ครับ
18-20 มีนาคมนี้ค่ะโดยจะไปที่ศูนย์บังคับใช้กฎหมาย แล้วก็จัดการคดีของสำนักงานความมั่นคงสาธารณะ จะมีการพูดคุยกับผู้นำศาสนาตัวแทนผู้นำศาสนาในท้องถิ่น เพื่อทำความจริงให้ปรากฏในข้อกังวลของนานาอารยประเทศนะคะ
ครับ
แล้วก็จะให้เข้าใจถึงประเทศไทยว่าเราต้องการที่จะแก้ไขปัญหานี้ค่ะ
เนี่ยนะฮะช้างสารชนกันที <laughs> ยาแพรกระแหลกลานแบบนี้นะฮะแต่จริงๆก็คือมันก็นานาจิตตังนะฮะจริงๆทางฝั่งการเมืองโดยเฉพาะฝ่ายค้านเองเขามองอันนี้เป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนมีอะไรเป็นหลักประกันว่าชาวอุยกูร์ที่กลับไปแล้วจะไม่มีปัญหาอะไรแบบนี้นะครับทางฝ่ายรัฐบาลก็ยืนยันตามที่ได้นำเสนอกันไปก็รอตามมาดูแล้วกันเพราะเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเขาเรียก
ค่ะ ค่ะ
action ของทางมหาอำนาจอะ
ค่ะ
จีนขยับสหรัฐเขาก็ต้องขยับเขาต้องมี action ของเขาอะ
คือ ถ้าเขาไม่ขยับเลยมันก็ไม่ได้อ่ะ
คือมันเขาก็แบบ ไม่ได้แบบนี้นะครับ
ค่ะ
ต่อเรื่องการเมืองนิดนึงแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวลุ้นนะฮะว่าญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านที่ยอมรับแล้วแหละว่าจะเอาชื่อคุณทักษิณชินวัตรออกเนี่ย
ค่ะ
แล้วแก้ใหม่จะส่งอะไรเข้าไปเอาเข้าจริงนะ ไม่ต้องเขียนชื่อคนบุคคลที่3ก็ได้
ค่ะ
อภิปรายนายกรัฐมนตรีเนื่องจากจุดๆๆก็ว่ากันไป
อ่า
ถูกไหม
ค่ะ
แล้วเวลาถึงเวลาจริงก็ไปอภิปรายในสภา
ค่ะ
จะพาดพิงบุคคลที่3ก็ต้องรับผิดชอบตัวเองคนพูดประธานในที่ประชุมก็ต้องอ้าวคุณอย่าไปพาดพิงเขาไม่มีอยู่ในนี้
อืม อืม ค่ะ
แต่นี่คือเกมการเมืองฮะ
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นข่าวดังแบบนี้จะเปลี่ยนชื่อคุณทักษิณออกปุ๊บจะเอาชื่ออะไรดีอะ
<laughs> อืม
พ่อนายก
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่ หรือ
<laughs> เออ
ชายคนนั้น
อ๋อ
ที่กลุ่มบังเหียนอยู่
ค่ะ
หรือสทร
<laughs>
เสือกทุกเรื่องอ่ะคุณทักษิณเรียกตัวเองนะ
เออ เขาตั้งชื่อตัวเองอันนี้เรียกได้ไหม
ก็ถามอาจารย์วันนอร์เมื่อวานนะ
ค่ะ
ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนักข่าวก็ถามถ้าฝ่ายค้านยื่นญัตติแก้ไขกลับมาแล้วใช้ชื่อ ระบุ อภิปรายคุณแพทองธารชินวัตรเพราะมีสทร
อ่า <laughs> มีได้ไหม
อยู่กลุ่มบางเหียนอาจารย์วันนอร์บอกถ้ามันไม่
เออ
ขัดข้อบังคับไม่มีปัญหา
อ่า
แต่เวลาอภิปรายนะครับก็ขอว่า
ค่ะ
ขอให้อยู่ในข้อบังคับการประชุม
อืม
คุณผู้ชมซื้อขนมกินได้24 มีนาคมถ้าเกิดอภิปรายจริงๆนะ กว่าจะเข้าเรื่องนะประท้วงกันแหลกลานอะ
อืม อืม
เชื่อไหมแค่เรื่องนี้
เชื่อ เชื่อ
เรื่องคุณทักษิณเนี่ย
ค่ะ
คงประท้วงกันแหลกลานก็ไม่รู้จะจบอะไรกันยังไงนี่นะครับเดี๋ยวไปดูความเห็นของชาวบ้านชาวช่องเขาหน่อยเขาก็ติดตามนะอภิปรายไม่ไว้วางใจจากนิด้าโพล หัวข้อจะอภิปรายได้แค่ไหนนะฮะประเด็นแรกถามเกี่ยวกับข้อมูลฝ่ายค้านที่จะอภิปรายจะล้มรัฐบาลได้หรือเปล่าคุณผู้ชมครับ 66.79% บอกฝ่ายค้านมีข้อมูลสำคัญแน่ๆแหละแต่ก็ไม่สามารถที่จะล้มรัฐบาลได้อันนี้ก็จริงนะฮะเพราะว่าเสียงรัฐบาลก็มากกว่าพอสมควรอยู่นะครับ 19.31% บอกก็คงไม่มีข้อมูลอะไรสำคัญนักหรอกนะฮะแล้วก็ไล่เรียงกันไปนี่เป็นประเด็นแรก จริงๆก็มีอีกคำถามหนึ่งอันเนี้ยน่าเสียดายที่อาจจะไม่ทัน สถานการณ์ปัจจุบันเขาถามอย่างนี้ครับไอ้เรื่องการถอนชื่อคุณทักษิณเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเสียงส่วนใหญ่ 37.48 บอกควรจะยืนยันตามญัตติเดิมนะ
ค่ะ
ก็คือไม่ต้องถอนชื่อคุณทักษิณนะ
เออ
แต่ใกล้เคียงคือ 32.44 บอกว่าฝ่ายค้านก็ควรทำตามที่ท่านประธานเสนอแล้วกัน
ค่ะ อืม
การอภิปรายจะได้เดินหน้าต่อไปได้
โอ้ค่ะมีเหตุผล
ไปดูอีกคำถามสุดท้ายแล้วกัน
ค่ะ
ถามว่ามีนักการเมืองที่ผู้คนเนี่ยรอฟัง ตอนแรกคิดว่าจะรอฟังบิ๊กป้อมเยอะสุด
อืม ค่ะ
ปรากฏคนก็คงจะรู้อ่ะคง <laughs> ไปรอฟังนายกตอบเนี่ย
ค่ะ
41.99% ฟังนายกแพทองธารนะครับ 34.35% รอฟังผู้นำฝ่ายค้านคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหรือคุณเทงนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า
ค่ะ
ตีปี๊บก่อนเลยก่อนอภิปรายไม่ไว้วางใจที่เกิดขึ้นถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ พรุ่งนี้ฝ่ายค้านยื่นญัตติแก้ไข นะฮะหลังจากนั้นประธานรับถ้าไม่ติดอะไรปุ๊บบรรจุเข้าสู่วาระการประชุม จะอภิปราย 24 มีนาคมนี้ ไม่รู้จะมีเกมยื้ออะไรหรือเปล่านะเพราะว่า
อืม
บอกอย่างนี้ฮะว่าสภาสมัย สามัญทั่วไปคือสมัยเนี้ย จะปิดคือ 11 เมษายน
ค่ะ
ถ้าปิดปุ๊บสมัยหน้าเขาเรียกสมัยนิติบัญญัติ
อืม
อภิปรายไม่ได้แล้วนะ
อืม
จะมีเกมยื้ออะไรหรือเปล่า
ค่ะ
รอตามแล้วกันนะครับ
แต่ว่าอยากจะให้แบบว่านักการเมืองทุกคนเนี่ยเห็นผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นหลักจังเลย
หันควับเลย มี
<laughs> อยากให้เป็นแบบนั้นมากกว่าที่จะเล่นเกมอะไรเพื่อปกป้องใครอะไรแบบนี้
ครับ